ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบสุดๆ ทำงานจริงจังที่สุด ฟังเพลงมันที่สุด เล่นเกมสนุกที่สุด ผมขอแนะนำหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Max หูฟังที่คุ้มค่าที่สุด มาพร้อมกับ driver พิเศษ สามจุดแปด มิลลิเมตรช่วยให้เบสหนักขึ้น และบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ลดอาการ delay จากมือถือ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม และที่สำคัญตัวเคสยังใช้เป็น power bank สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ได้อีกด้วยครับ หูฟังยี่ห้อ Basspro Max ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่และพัฒนาส่วนต่างๆ เมื่อเทียบกับ Bass Pro รุ่นธรรมดา อย่างแรกที่แตกต่างเลยคือตัวเคส Power Bank ของรุ่น Max นั้นถูกอัปเกรดเป็น สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เมื่อเทียบกับ สองพัน มิลลิแอมป์ของรุ่นธรรมดา และยังเพิ่มฟีเจอร์ Phone Stand สามารถใช้เป็นที่วางมือถือได้อีกด้วยครับ Basspro Max มาพร้อมกับระบบ Fast Charge ชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ภายใน สามสิบ นาที เร็วมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า รองรับ ยู เอส บี Type C รุ่นใหม่ เมื่อเปรียบเทียบเรื่องเสียงแล้ว Basspro Max ให้เสียงเบสที่ดีกว่า มีการเพิ่ม driver พิเศษ สามจุดแปด มิลลิเมตร ตัวหูฟัง Basspro Max มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่าย ไม่ต้องกดที่มือถือ ใส่แล้วไม่หลุด มีเสียงชัดเจน เบสหนัก เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หูฟังนี้ยังสามารถกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น กันเหงื่อ ใส่อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ สบายหายห่วงเลยครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro Max ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ Bass Pro ธรรมดา ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง จัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ